สวัสดีค่ะเด็กๆป สอง โรงเรียนสิ่นหมินทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับครูน้ำอีกครั้งนะคะ ในวิชาทัศนศิลป์วันนี้นะคะก็เป็นครั้งที่สามที่เรามาเจอกันนะคะ วันนี้เราจะทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของรูปร่างที่อยู่ในธรรมชาตินะคะ แล้วก็รูปร่างของสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น หรือรูปร่างที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมของเรานะคะ กิจกรรมจะทำอะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ
เรามาฟังคำอธิบายถึงเรื่องรูปร่างแล้วก็รูปทรงกันก่อนนะคะ ในเรื่องของการวาดรูปร่างนั้นนะคะ ก็คือการที่เรา วาดเส้นขอบของสิ่งต่างๆที่เรามองเห็นนะคะ อย่างในภาพเนี่ยก็จะเป็น แอปเปิลใช่ไหมคะ รูปร่างของแอปเปิลเนี่ยก็คือการวาดเส้นขอบของแอปเปิลนะคะ ส่วนภาพอีกภาพหนึ่งที่มีสีนะคะนั่นก็คือรูปทรงรูปทรงเนี่ยเราจะเห็นมีมิติมีความลึกเข้ามานะคะ ตอนนี้นะคะเราจะมาพูดถึงรูปร่าง รูปร่างเนี่ยเราก็จะแบ่งออกเป็นรูปร่างของสิ่งต่างๆที่อยู่ในธรรมชาตินะคะ แล้วก็รูปร่างของ สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือว่ารูปร่างที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมของเรานะคะ โดยในส่วนแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของรูปร่างที่อยู่ในธรรมชาตินะคะ รูปบนเนี่ยจะเป็นรูปร่างของผลมะเขือเทศนะคะ จากมะเขือเทศสองลูกนั้นนะคะ ถ้าเราวาดรูปร่างเนี่ยก็จะได้เส้นขอบของ รูป มะเขือเทศนะคะ แล้วก็รูปข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นรูปร่างของกวาง นักเรียนก็จะเห็นเส้นขอบของตั้งแต่ตัวกวางจนถึงเขากวางนะคะ รูปร่างเนี่ยจะไม่มีมิติใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าเป็นเพียงแค่เส้นขอบทั้งหมดของสิ่งนั้นนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของรูปร่างที่ มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ รูปร่างของสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ รูปร่างก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะ ก็คือการที่เราลากเส้นขอบของสิ่งนั้นๆนะคะ เช่นรูปบนเนี่ยจะเป็นรูปร่างของตู้ไปรษณีย์ เราก็จะวาดแค่เส้นขอบของตู้ไปรษณีย์นะคะ ส่วนรูปข้างล่างก็จะเป็นรูปของโอ่งมังกรนะคะ เราจะ วาดแค่เส้นขอบของรูปโอ่งมังกร และในกิจกรรมต่อไปนะคะ เราจะมาฝึกวาดรูปร่างของสิ่งที่อยู่ในธรรมชาติ แล้วก็สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นกันนะคะ ก่อนฝึกนักเรียนจะต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะ ไม้บรรทัด กระดาษ ดินสอ ยางลบ กบเหลา แล้วก็สีค่ะ เมื่อเราเตรียมกรอบสำหรับสร้างพื้นที่เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาแบ่งครึ่งกระดาษของเรานะคะ เพื่อเตรียมแบ่งออกเป็นสองฝั่งสำหรับการสร้างหรือว่าการฝึกวาดรูปร่างนะคะ โดยในส่วนแรกนะคะก็จะเป็นเรื่องของ รูปร่างที่อยู่ในธรรมชาตินะคะ นักเรียนอาจจะเขียนลงในพื้นที่กระดาษของนักเรียนไว้ก่อนนะคะ ว่าฝั่งนี้คือรูปร่างธรรมชาตินะคะ แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็คือรูปร่างของสิ่งแวดล้อม หรือว่ารูปร่างที่อยู่ในสิ่งแวดล้อม หรือรูปร่างที่ เกิดจากสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ นักเรียนแบ่งสองฝั่ง แล้วก็เขียนฝั่งแต่ละฝั่งให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่เราจะได้มาสำรวจสิ่งต่างๆรอบตัวเรา แล้วก็ฝึกวาดรูปร่างลงไปนะคะ เมื่อนักเรียนเขียนได้แบบนี้แล้วนะคะ อุปกรณ์นักเรียนเหลาดินสอให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนทำงาน รูปแรกที่ครูจะวาดเนี่ย อันนี้นะคะ รูปแรกวงกลมแบบนี้นักเรียนคิดว่ามันคืออะไรคะ ครูวาดเป็นรูปร่างของพระจันทร์เต็มดวงนะคะ นี้ก็เป็นเส้นโค้ง แล้วก็มี เสี้ยวหนึ่งแบบนี้นะคะ อันนี้ครูวาดเป็นรูปร่างของพระจันทร์ที่ อยู่ในข้างขึ้นข้างแรมนะคะ ไม่เต็มดวง นักเรียนลองนึกถึงรูปร่างของสิ่งที่มันอยู่ตามธรรมชาติมันเกิดขึ้นเองมนุษย์ไม่ได้สร้างนะคะ อันนี้ครูวาดเป็นก้อนเมฆนะคะ ก้อนเมฆก็จะเป็นเส้นโค้งนักเรียนลองมองขึ้นไปบนท้องฟ้านะคะ นักเรียนเห็นเมฆไหม แล้วลักษณะของก้อนเมฆเนี่ยแต่ละก้อนเป็นยังไงบ้างนะคะ นักเรียนก็สังเกตแล้วก็ลองวาดลงนะคะ อันนี้เป็นรูปร่างของ ต้นไม้นะคะ ก็จะมีส่วนของลำต้นแล้วก็ส่วนของใบทั้งหมด เวลาวาดรูปร่างนะคะ เราจะวาดเฉพาะเส้นขอบของสิ่งสิ่งนั้นนะคะ แต่มันจะวาดอะไรดีนะคะ ที่อยู่ในรูปร่าง ธรรมชาตินะคะ นี่เป็นใบไม้ นะคะครูวาดใบไม้ลงไป นักเรียนลอง มอง ไปยัง สิ่งต่างๆรอบตัวของนักเรียนนะคะ ว่าอะไรที่เป็นธรรมชาตินะคะ มนุษย์ไม่ได้สร้างต้นไม้ สัตว์นะคะ หรือว่าก้อนเมฆ พระจันทร์ พระอาทิตย์ นี้นะคะ เอาละอันนี้เป็นก้อนหินนะคะครูวาดรูปก้อนหิน แล้ว นักเรียนสามารถวาดรูปร่างของธรรมชาติอะไรได้อีกนะคะ รูปร่างที่อยู่ในธรรมชาตินะคะ ก็จะมีทั้งสิ่งที่เป็นสิ่งมีชีวิต แล้วก็สิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ อันนี้ ครูวาดเป็นดอกบัว มองออกไหมเอ่ยว่ามันเป็นดอกบัวนะคะ เมื่อมีดอกบัวแล้ว รูปต่อไปที่ครูจะวาดนะคะ ก็คือรูป ใบบัว ใบบัวก็จะเป็นรูปลักษณะคล้ายๆวงกลมนะคะ คล้ายวงกลมไหมเนี่ย หรือเหมือนรูปหัวใจมากกว่า มันจะเป็นเส้นกรอบข้างนอกนะคะ อันนี้ก็ เป็นรูปร่างเนาะ ใบบัวหรือต้นไม้เนี่ยนักเรียนคิดว่าเป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะ อันนี้ อันนี้เป็นสัตว์นะคะ นักเรียนเดาสิคะว่าครูวาดเป็นรูปอะไร มีปีกสองปีกนะคะ นักเรียนมองออกไหมคะว่ามันเป็นรูปร่างของ ผีเสื้อนะคะ อืม ที่ครูวาดเสร็จไปนะคะ นักเรียนมองออกไหมเอ่ยว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตอะไรเอ่ย นี่ใช้การเคลื่อนที่นะคะ แบบเลื้อย ครูวาดเป็นรูปร่างของงูนะคะ เวลานักเรียนฝึกวาดรูปร่างที่อยู่ในธรรมชาตินะคะ นักเรียนไม่จำเป็นต้องวาดเหมือนครูนะคะ นักเรียนต้องใช้การสังเกตนะคะว่า สิ่งที่อยู่ในธรรมชาติเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ หรือว่าก้อนหินอะไรก็ตามเนี่ย นักเรียนจะวาดเส้นขอบของเขาให้เป็นรูปร่างเขาเนี่ย นักเรียนจะวาดยังไงนะคะ อันนี้ยากหน่อยนะคะ นักเรียนลองเดาดูนะคะ ว่าครูวาดเป็นรูปอะไร มองออกไหมเอ่ย อันนี้ครูวาดเป็นนกนะคะ เกาะอยู่บนกิ่งไม้ ถ้านักเรียนอยากอวดผลงานหรือว่าการวาดรูปร่างของนักเรียนนะคะ นักเรียนก็สามารถวาดออกมาได้หลายๆรูปเลยนะคะ ไม่จำกัดจำนวน นะคะ ยิ่งเราลองฝึกวาดภาพเยอะนะคะ มันก็จะเป็นการที่เราเนี่ย ก็มันก็จะได้ฝึกเพิ่มนะคะ ได้เรื่องของการสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวนักเรียนเพิ่มขึ้นนะคะ ได้ใช้ประสาทสัมผัส ระหว่างกล้ามเนื้อมือแล้วก็ตานะคะ อันนี้ครูอาจจะวาดไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่แต่นักเรียนต้องลอง คิดตามแล้วลองทายดูสิคะว่าครูวาดเป็นอะไรเอ่ยอันนี้เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะคะ จะมีขน ปุกปุย อันนี้ครูวาด แกะไปแล้วนะคะนะ นี่เป็นผลไม้นะคะที่ครูชอบนักเรียนลองวาดสิ่งที่นักเรียนชอบมาก็ได้นะคะ แต่ว่ายังเป็นรูปธรรมชาติอยู่นะคะนี่ครูวาดมะม่วงอันนี้มีหนามแหลมๆนะคะเส้น หยักแบบนี้นักเรียนคิดว่า เป็นอะไรคะ ผลไม้ชนิดหนึ่งที่ครูได้ยกตัวอย่างไปตอนต้น คลิปนะคะนั่นก็คือ แอปเปิล <laughs> หรือแอปเปิลนั่นเองนะคะ เอาล่ะ อย่างสุดท้ายนะคะที่ครูจะวาดในตัวแทนของรูปร่างที่อยู่ที่อยู่ในธรรมชาตินะคะนั่นก็คือ ผลไม้ชนิดหนึ่ง มังคุดนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ รูปร่างที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือว่ารูปร่างในสิ่งแวดล้อมของเรานะคะ ตัวอย่างแรกเนี่ยที่ครูเห็นยกตัวอย่าง ง่ายๆนะคะก็คือ ยางลบ นะคะ เวลาวาดสิ่งต่าง รูปร่างของสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะนักเรียนอาจจะ ดูตัวอย่างจาก รอบๆตัวนักเรียนนะคะว่ามีอะไรที่นักเรียน สนใจและอยากจะวาดนะคะ อ่าอันนี้มีหู ลองทายดูนะคะว่าครูวาดเป็นอะไรนี่ใช่แล้วค่ะครูวาดเป็นกบเหลาดินสอของครูนะคะ นักเรียนเดาออกไหมเอ่ยว่าครูวาดเป็นรูปอะไร นักเรียนอาจจะต้องใช้เวลานะคะคือนักเรียนมองคลิปครูแล้วก็ดูคลิปครูไปแล้วเนี่ยนักเรียน ไม่จำเป็นต้องทำให้เสร็จภายในทันทีนะคะ นักเรียนอาจต้องใช้เวลาในการคิด แล้วก็ทำผลงานของเราให้ดีนะคะตรงไหนที่นักเรียนคิดว่ามันไม่สวยนักเรียนสามารถลบแล้วก็ วาดใหม่ได้นะคะหรือปรับปรุงรูปร่างที่เราวาดให้ดีขึ้นได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวของเครื่องใช้ของเราต่างๆนะคะ อันนี้ครูวาดเป็น รองเท้ากับ กระโปรง เอ มีอะไรอีกนะคะที่อยู่รอบๆเราแล้ว เราสามารถวาด ได้ อันนี้นักเรียนต้องเดาไม่ออกแน่ๆเลยว่าครูวาดอะไร อันนี้ครูวาดเป็นหมวกนะคะ หมวกปีกกว้าง นักเรียนจะสังเกตนะคะว่าครูวาดรูปร่างนะคะ แต่ว่าครูไม่ได้วาดรายละเอียดข้างในรูปร่าง ที่ครูวาดนั้นๆนะคะ เพราะว่าการวาดรูปร่างนะคะ ครูเน้นนะคะว่ามันคือการที่เราวาดเฉพาะเส้นขอบเส้นขอบของสิ่งต่างๆที่เรามองเห็นนั้นนะคะ นี่ก็จะมีขวด น้ำนะคะ แล้วก็ชาม เอ เราจะวาดอะไรอีกดีนะ พื้นที่ของเรายังเหลือนะคะ เราก็สามารถวาด เติมไปได้นะคะ อันนี้จะเป็นรูปร่างลักษณะคล้ายๆกับ สามเหลี่ยมเนาะที่ครูวาดเสร็จไปนะคะ ก็จะเป็นเตารีด ครูวาดไปหลายอย่างนะคะ นักเรียนเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องวาดเหมือนครูนะคะ นักเรียนอาจจะอ้างอิงสิ่งที่นักเรียนเนี่ยสังเกตรอบๆตัวนักเรียน หรือว่าบริเวณที่อยู่อาศัยบ้านนักเรียน หรือว่าบริเวณที่นักเรียนเนี่ยทำงานได้นะคะ รูปร่างอันนี้นะคะ จะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยม มาเดากันดีกว่าค่ะว่าครูวาดเป็นรูปร่างของอะไร อันนี้ครูเพิ่มรายละเอียดข้างในให้นิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะดูไม่รู้เรื่องนะคะ ว่าครูวาดเป็นทีวีนะคะ นี้เป็นอะไรคะ แค่สี่เหลี่ยมแค่นี้เลย ต้อง เป็นอุปกรณ์ที่ จำเป็น เมื่อในกรอบของเรานะคะ วาดเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนอาจจะมีการเติมสีลงไปในรูปร่างของที่นักเรียนวาดนะคะ หรือว่าใช้ดินสอกดเน้นทับอีกทีหนึ่งให้รูปของเรามันชัดเจน แล้วก็ค่อยระบายสีลงไปในรูปร่างที่เราวาดนะคะ ก่อนที่นักเรียนนะคะจะส่งมาอวดผลงานใน Open Chat ของครูก็ได้นะคะ แล้ววันนี้นะคะ วิชาทัศนศิลป์ป สอง ครั้งที่สาม หรือว่า EP สาม กับครูน้ำเนี่ยก็ลาไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปค่ะ บ๊ายบาย